ค่ะ ตอนเล็กๆเนี่ยไม่ทราบว่าพี่สาวไปเอาตำราจากใครมา ตอนนั้นอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ก็มาแกงพวกเราชอบทุกคนเลยค่ะ พอแกงลาวทีไรหม้อใหญ่ๆเนี่ย ไม่กินอย่างอื่นเลย กินแกงลาวกับน้ำปลา พริกป่นบีบมะนาวหน่อยจะใส่ข้าวคั่วด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวหรือน้ำปลาค่ะ เนี่ยเราก็กินกันแค่นี้ค่ะ พวกเราเป็นคนกินกันง่ายนะคะ สนใจเข้าไปตามใน YouTube ครอบจักรวาลของป้าน้องนะคะลาวนะคะ
น้องจะมาแกง
ก็จะใส่ผักบุ้ง มะเขือ แล้วก็จริงๆเขาใส่ถั่วฝักยาว แต่ป้าน้อง ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อะค่ะ มันฉีดยาเยอะป้าน้องใส่ถั่วหวาน แล้วก็มี คอหมู ย่างนะคะป้าน้องเอาอบเตา ไร้น้ำมันค่ะ แล้วก็ใส่ชะอมนิดหน่อยค่ะถั่วนี่เราล้าง แล้วก็แช่เบกกิ้งโซดาหรือน้ำใบลางจืดนะคะ แล้ว ก็ เดี๋ยวก็ล้างทิ้งสัก 2-3 น้ำ เราก็ตัดหัวตัดท้ายแล้วลอก กาบข้างออกค่ะมะเขือก็ตัด ขั้วมันออกนะคะแล้วล้างน้ำแช่ไว้สะอาดนะคะ
ล้างให้
เดี๋ยวใช้มือบิดนะคะ อย่าหั่นนะคะ หั่นเราจะไม่รู้ว่ามันอ่อนหรือย่างนะคะ
หรือแก่
หั่นชิ้น อย่าให้มันบางเกินไปนะคะ หั่นเตรียมไว้คั้นน้ำใบยะนางไว้นะคะ
ป้าน้อง
สัก2 กำมือ เอาแต่น้ำค่ะ แล้วนี่หน่อไม้ล้างแล้วก็ แช่ใบ ยะนางไว้ค่ะ น้ำใบยะนางไว้เขาจะ ทำให้ ได้กรดยูริกน้อยมันจะฆ่ากันในตัวค่ะ อันนี้ น้ำพริกแกงป้าน้องก็มีตะ ข่าตะไคร้ หอมกระเทียมค่ะ แล้วก็ พริกใหญ่พริกขี้หนูป้าน้องก็เอาลงรวนหน่อย มีรากผักชีด้วยนะคะ มี3 เกลือนะคะป้าน้องใส่ไป เนี่ยค่ะป้าน้องก็ผัด ให้เขาสุกหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยว ก็เอาน้ำเติม แม่บอกว่าแกงอะไรก็ต้องตามแต่ถ้าเผื่อเราผัดให้หอมเนี่ยเขาก็จะอร่อยค่ะ นั่นนะคะ ก็ใช้น้ำ ล้างครกหรือน้ำใบยะนางใช้
ก็
น้ำล้างครก หรือน้ำใบยะนางเนี่ยผัด พอหอมดี เดี๋ยวก็เอา หน่อไม้ที่แช่ น้ำใบยะนางลงใส่นะคะ เห็นไหมคะ ก็ลงใส่ แล้วก็เปิดไฟปานน้ำมันน้ำหอยหน่อย แล้วก็ซีอิ๊วขาวหน่อย นะคะ แล้วก็เกลือลงไปนิดนึงแล้วก็ชิมค่ะ ต้มประมาณสัก5 นาทีเดี๋ยวเอาผักบุ้งเอามะเขือใส่พอเดือดนะคะ ใส่มะเขือ สัก5 นาที นะคะก็ใส่ถั่วใส่ผักบุ้งตามไปค่ะชะอมใส่หลังสุดนะคะจะใส่ชะอมปิดไฟก่อนนะคะไม่งั้นกลิ่นชะอมจะต้ม แล้วก็ชิมรสนะคะเวลาใส่ น้ำปลาหรือใส่ซอสปรุงรสอย่าใส่ ทีเดียวพรวดนะคะค่อยๆเติมเพื่อ ให้เขาไม่รัดเนื้อค่ะ เนี่ยค่ะแล้วก็ใส่หมูย่างลงไป ไม่ดีใส่หมูลงต้มไป สัก20 นาทีก่อนนะคะแต่หมูนี่ก็สุกแล้ว สุกๆดิบๆแล้วนะคะก็ต้มถ้าเผื่อฟันดีก็ไม่เป็นไรค่ะฟันไม่ดีใส่หมูไปก่อนผักก็ได้ป้าน้องได้มาจากจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ไม่รู้พี่สาวไปได้จากใคร ปลาร้าเนี่ยเราใส่ ก็แล้วแต่นะคะคนไม่ชอบปลาร้าก็พยายามใส่นิดหนึ่งอย่าให้เขาจับได้ค่ะถ้าเผื่อชอบมากก็ใส่มากค่ะแล้วก็ชิมนะคะ ก็จะเค็ม ค่ะ แล้วก็ความหวานของผัก เราไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่ชูรสนะคะ ข้าวเนื้อดีนะคะแล้วก็ดับไฟ ใส่ชะอมลงค่ะจะใส่ใบแมงลักหน่อยก็ได้นะคะ ชะอมนี่ใบแมงลักนี่เขาจะใส่หลังสุดไปใส่ตอนที่มันเดือดอยู่ กลิ่นมันจะจางค่ะ ชอบน้ำมากก็ใส่น้ำมากนะคะ เวลาจะกินเนี่ยก็ กินกับข้าว สวยหรือข้าวเหนียวก็ได้ค่ะจะมีน้ำปลาพริกป่น หรือแจ่วหน่อยก็ได้ค่ะบีบมะนาว แกงลาวค่ะเห็นไหมคะ ได้ครึ่งหม้อเดี๋ยวพรุ่งนี้จะใส่บาตรซะหน่อย เพราะพระท่านบอกว่ากับข้าวที่เขาซื้อเนี่ยบางทีเขาทำเตรียมไว้ตั้งแต่ดึก แล้วเขาใส่ชูรสชูอะไรของป้าน้องไม่ใส่นะคะชูรสไม่ใส่เลยค่ะ